สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับมาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับ มื้อนี้สิมาเล่าเรื่อง ลี้ลับที่ บ่าวโทนสัมผัสได้ แล้วก็ยอมรับครับบ่าวโทนยอมรับเป็นจุด ที่บ่าวโทนยอมรับได้ ว่า มีแท้แน่นอนครับ ซึ่งจุดนี้คือกมแปด ศรีสะเกษกันทรลักษ์ครับ เลยจากจุดที่บ่าวโทนเก็บผักเมื่อคืนมาประมาณ ห้าร้อยเมตรครับ ถัดถัดจากหันมาห้าร้อยเมตรเนาะครับเนาะ จากกมเจ็ดไปกมแปด คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุ จนเป็นประวัติการของเส้นศรีสะเกษครับ ก่อนหน้านั้นคือมันเป็นถนนสองเลนเนาะครับเนาะแล้วก็บ่มีไฟ มืด แล้วก็เป็นโค้ง ก่อนที่เขาสิมาเฮ็ดเป็นสี่เลนแล้วก็มีไฟแจ้งแบบนี้ อุบัติเหตุเกิด เดือนหนึ่งหลายหนครับ ซึ่งบ่าวโทนคิดว่า อุบัติเหตุที่เกิดเนี่ย คือสิเป็น จาก เหตุเหตุเหตุการณ์ที่บ่าวโทน พบเจอเนาะครับเนาะ คือเข้างานกะดึกครับ เข้างานกะดึกแล้วไปทำงานเข้าสองทุ่ม ออกจากบ้านทุ่มครึ่ง มืดครับบริเวณนั้นมืด ขี่รถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกปิดกระจกครับ แล้วกระจกก็เป็นกระจก มืดเนาะครับเนาะ เพราะว่า บ่าวโทนบ่มัก แมงครับถ้าเปิดกระจกแล้วแมงเข้าตาโลดก็เลยปิดกระจก ขี่รถ พอไปฮอดบริเวณนั้น คือกันกับมีหมาแล่นตัดหน้าครับ เบรกครับ แต่ว่าเปิดกระจกขึ้นบ่มีหยังครับ นี่คือคืนแรก ถัดมาอีกสองมื้อ ออกตีห้าครับ มาฮอดจุดเก่าเลยครับ คนย่างตัดหน้าครับพี่น้อง เบรกอีกติล่ะครับ แล่นมาเจ็ดสิบ เปิดกระจกขึ้นก็บ่มีหยังอีกคือเก่าครับ บ่าวโทนก็เลยเว้าว่า แน่จริงอย่ามาเป็นเงา แน่จริงมาเป็นโตโลด คำนี้หลุดออกจากปากบ่าวโทนครับ ถัดมาอีกสองมื้อเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ตีห้าครับ มาเป็นโตอีหลีครับพี่น้อง ขี่รถมาฮอดหม้องเก่าครับ รอบนี้บ่ปิดกระจกครับเปิดกระจกหมวกกันน็อกเลยขี่รถมา มาฮอดจุดเก่าจุดเดิมเลยครับกมแปด นกเค้าครับพี่น้อง พี่น้องเห็นนกเค้ามันบินมาบ่ ปกตินกเค้ามันสิบินมาไอ้จากอยู่สูงๆเนาะ ปลายไม้หรือว่ามันสินั่งอยู่ในถนนแล้วก็บินขึ้นสูงๆ แต่นี่คือบินมาใส่หน้าบ่าวโทนแบบเกือบรถล้มครับพี่น้อง บินมาใส่หน้าเลย หม้อง หม้องอื่นบ่ได้บินมาตัดหน้าเลยพี่น้อง บินมาใส่โตเลย คือบอกว่าให้มาเป็นโตเลย อย่าสิมาเป็นเงา ก็มาเป็นโตอีหลีครับ ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาบ่าวโทนขี่รถผ่านจุดนี้คือ ต้องบอกต้องกล่าวครับ ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ลูกให้หลานเดินทางไปมาปลอดภัย ทุกทุกรอบที่ผ่านจุดนี้ครับบ่าวโทนสิกล่าวคำนี้ ก็เลยอยากรู้ว่าบริเวณนั้นมันมีอิหยัง ยามกลางเว็นก็เลยแนมเข้าไปข้าง มีสาใหญ่ครับพี่น้อง สาใหญ่มีต้นไม้ล้อมเต็มสา โอ้ย สมพอดอก สมพอดอกมันจั่งค่อยเป็นแนวนี้ก็เลยว่า เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ามีสามีหนองน้ำมันสิมีพวกไอ้เจ้าที่เจ้าหยังเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวปิดไฟให้ทองพูนกับทองทานก่อนครับ ถ้าเปิดไฟไว้เพิ่นสิหยอกกันเนาะครับเนาะ ปิดไฟให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อน เพราะว่าเพิ่นหยอกกันแฮงครับ เดี๋ยวน้องเจ็บขาอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเล่าต่อครับ ตูรูมานั่งนำครับ ตูรูมานั่งเล่นนำ ก็คือจุดที่บ่าวโทนเว้าครับ กมแปด คือที่บ้าน บ้านบ่าวโทนเพิ่นสิเอิ้นว่าโค้งหนองหมาอ่อนเพิ่นว่า โค้งหนองหมาอ่อน อยู่หั้นมันสิมีคนในบ้านนะครับ
ทนทนอันนั้นมามามา มายกกระสอบหัวอาหารไปไว้ก่อน
คนในบ้านนั่นไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่หั้นประมาณสามคนครับ ซึ่งมันเป็นทางถนนธรรมดาครับ มันบ่ได้มีแยกบ่ได้มีหยังตัดนะครับ แล้วก็โค้งก็บ่แม่นว่าโค้งหักศอกนะ เป็นทางปกติ แต่ก็บ่น่าสิเกิดอุบัติเหตุอิหยังได้นะครับพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดอาถรรพ์ของ ของถนนศรีสะเกษครับ กมแปด ในเพจของกู้ภัยสิมีจุดนี้บ่อยแฮงครับ จนเขาได้มาติดไฟให้ก่อนที่สิขยายสี่เลนครับ จุดนี้ มีการมาติดไฟทางก่อนที่สิขยายสี่เลนเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่าวโทนก็คิดว่าทุกคนที่เกิดอุบัติเหตุณจุดนี้คือต้องเห็นเป็นลักษณะเดียวกันกับบ่าวโทน คือต้องเห็นเป็นเงาตัดหน้ารถแน่นอน แต่พวกนั้นเขาหักหลบครับ เห็นเป็นเงาหักหลบ แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุอยู่จุดนั้นคือโอกาสที่สิรอดน้อยครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเห็นแต่มีคนเสียชีวิตครับ แต่บ่าวโทนบ่ได้หักหลบครับ บ่าวโทนเบรก เพราะว่าบ่าวโทนขี่รถบ่เร็วเนาะครับเนาะ หกสิบเจ็ดสิบ มอเตอร์ไซค์ เห็นตัดหน้าก็เบรกครับ เบรก แล้วก็เปิดหมวกกันน็อกอย่างรวดเร็ว ก็บ่เห็นหยังครับ ก็เลยรอดมาได้ครับ สองรอบสามรอบ แต่ทุกมื้อถ้าไปฮอดจุดนั้นคือถ้ามีไฟแจ้งๆบ่าวโทนก็สิปิด ปิดกระจกแล่นครับ แต่ถ้ามืดๆ มื้อใดไฟบ่ บ่ติด ไฟดับ ก็สิเปิดกระจกแล่นครับ มาแล้วโด ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ที่มารับฟังเนาะครับเนาะ เรื่องที่เล่าให้ฟังคือเรื่องจริงครับ เรื่องจริงที่เกิดกับบ่าวโทนเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่าวโทนเชื่อครับว่าสิ่งที่มองบ่เห็น ลบหลู่บ่ได้ครับ บอกให้มาเป็นโตก็มาเป็นโต มันบ่แม่นแนวครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งมาเพื่อทั้งหมาทั้งแมว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ